สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรีชนะพันธ์ครับ เสาร์วันเสาร์พี่น้องมาบ้านมาบุญกฐินนะครับภาพ เอฟ ซี มาชมเจ้าเชียงรายหนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังลงอยู่พี่น้องขาแดงกิ้งคืงโตกระแดงนะครับ ตัวนี้เป็นนกย่ำคู่นี่แปลกๆครับ คือจังสีคู่อ่างถึงโมแมนนะครับอ้างบ่ชัด ต้องบอกว่าอ้างบ่ชัดกันแล้วกันครับ นกชำอายุกงสองปีกว่าครับ เดือนธันวานี่ครบสามปีพี่น้อง นก ชำจาก บ้านฝั่งหมิ่นนะครับตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ พออาจารย์มาดหรือว่าพอพี่เราพงพลไหมาพี่น้องนี่บูซ่าพลมา ครับกบาด ให้ขึ้นขึ้นสักวันจังสีแอบนะครับ ส่วนเจ้าเชียงรายสองนะครับตัวนั้นสองกู้หอย ให้ผู้ใหญ่บ้านไปฝึกครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิงเฉลย อ่าเจ้าสุวรรณภูมินะครับ ครับเฉลยเจ้าสุวรรณภูมินะครับต่อได้อยู่หน้าเจ้าของพี่น้อง ที่กำลังสงสัยว่าเป็นนกสองกุกหอยตัวนั้นบ่นะครับ แล้วก็ให้ เสี้ยนหลายๆท่านเบิ่ง เบิ่งสอตาที่เพิ่นว่านะครับเบิ่งไตตา เบิ่งจำไตตาเพิ่นก็ว่า นกสองกุกอยู่ซั่นว่า อ่าผมก็เบิ่งบ่เป็นครับพี่น้อง ท่านใดเบิ่งเป็นก็พิจารณากันแล้วกันนะครับที่สุดนั่นก็คือ รอฟังเสียงขันครับ เนี่ยมันขึ้นมากพุ่นละนี่ผมกำลังทายทองอายุครับเอาไม้ดูกใสแซ่น้ำให้แล้ว จากสามสี่มือนะครับคือยังมูอยู่สมุทรปราการล่ะเจ้าดาวไฟกับเจ้ายอดขุนพลก็ใส่ไปหันแล้วครับกลับไปวันจันทร์ทั้งเสียวออก ทายพอดีครับพี่น้อง เฉลยแต้มที่สิบของเจ้าสุวรรณภูมินะครับ นกป่าเมืองกาญ อันนี้เอา มาช่ำไว้ ตอนแรกว่าเป็นนกแม่นะครับเกิดมันปล่อยพี่น้อง ก็เลยเบิ่งย่ำสองนกเถิกตัวนี้สนกนกผู เลี้ยงไว้ก่อนครับหันเสียงบ่ดีหรือว่า บ่ขึ้นบ่หยังกะจังคอยปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติครับผมบ่ยากดอก ครับอันนี้เป็น เฉลยของเจ้าน้ำขบวนครับต่อได้อยู่ปลา ปลาโขกถ่ายบ้านพี่น้องนี่ กะตัวนี้ตัวตนใหญ่ครับงามดีผมกะตัดปีกเรียบร้อยแล้ว มันจังสิบ่ดินแห้งนะครับ แต่ปานนั้นก็ดินอยู่ดี ส่วนฝากไปพุ่นก็จังเป็น เฉลยนกเมืองกาญครับ จากท้องผาพุ่ม กะล้อลุ่นครับล้อลุ่นเสียงพี่น้องแต่ตัวนี้ขันย่นอยู่ป่าในเสียงมวลครับ ค่าลมมีขัดหนึ่งนะครับมีขัดอยู่ ต้องรอเบิ่งช่วงจังหวะขึ้นขึ้นว่า สิจังไดครับผมสำหรับนกช่ำ เรื่องที่ไม่นี่แหละครับ พ่อใดให้ผู้เฒ่าเกียร์น้ำเกียร์เงี้ย ตัวใดบ่เป็นก็จังปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติครับผม ครับพาพี่น้องมาโฮมบุญกฐินนะครับ อุทิศ หาพอประดุงแสงใสพี่น้องนี่ มาหอดเฮียนเพิ่นแล้วครับ ครับเป็นครูบาอาจารย์ของผมเองนะครับภาพผู้นี้ผมเป็นคนไทยพี่น้องนี่ นะครับตั้งแต่สมัยเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ครับ เล่นนกน้ำเพิ่นอันนี้เป็นการต่อนกครั้งสุดท้ายของเพิ่นนะครับก่อนเพิ่นสิ อ่าจากไปพี่น้องนี่ถ่ายอยู่ โคกฟ้าหินนะครับ อันนี้ตอนผมแบ่งนกต่อน้ำเพิ่น ครับอันนี้ต่อนกน้ำกันนี่ พะเนียดพาพาเข้ามาพื้นนี้อยู่น้ำผมนี่พี่น้อง ครับพะเนียดพื้นนี้ก็พะเนียดหลังนี้อยู่น้ำผมอยู่บ้านตอนนี้ นะครับที่เพิ่นเฮ็ดไหนนี่ขึ้นครูบาอาจารย์นะครับ เสียดายเพิ่น หนีจากก่อนพี่น้องครับเป็นเพิ่นอยู่กะ จะได้สัมภาษณ์ให้ความรู้หลายครับพี่น้องนี่ ครูบาอาจารย์วันนี้มาเอาบุญกฐินหาเพิ่นนะครับ บ้านล่องคำตำบลป่าสังอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง เอาอนุโมทนาบุญน้ำกันนะครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ก่อนเดินทางกลับเมืองกรุงนะครับ มาเบิ่งเขาเม็ดน้อยพี่น้องแต่ว่าเขามันเป็นเขาปนนะครับมันเกิดอยู่น้ำ เขาเจ้าหรือเขาเหนียวอันนี้เป็นเขาเม็ดสั้นนะครับ แต่ว่าไม่ไม่เป็นเขาเม็ดบะเขือครับ ภาษาไทยบ้านอาจจะเอิ้นเขาไม้แยงเอิ้นเขาปนอิหยังก็แล้วแต่ อันนี้มันบ่ทันแก่ปานใดหรอกครับผู้เฒ่ามันเกี่ยวมา เอาให้นกครับพี่น้องอันนี้ก็ดีได้คือกันครับนี่เม็ดสั้นๆเบิ่งเม็ด ครับเม็ดน้อยเม็ดอาจจะใหญ่กว่าเม็ดบะเขือน้อยนึงครับแต่เขาเม็ดบะเขืออาจจะน้อยกว่านี้ ครับอันนี้ วันนี้ จะได้เดินทางกลับสมุทรปราการแล้วครับผมมี ส่งดินเอียดหากิโลไปกาญจนบุรีนะครับแล้วก็ ส่งไม้กระดูกใสครับครับไม้ดูกใส อ่าเมื่ออื่นเนี่ยส่งไปให้พี่สุนทรนะครับจังหวัดนนทบุรีนะ เอฟ ซี จากช่อง YouTube นะครับยี่สิบชิ้นนะครับ นี่ไม้ดูกใสที่แห้งแล้วสามารถไปแช่น้ำให้กินได้เลยครับ คือจังนกผมอยู่บ้านเนี่ยก็กินสุโตครับพี่น้องทายทอง หกเดือนหนึ่งครั้งว่าไงซะว่าปีหนึ่งนี่ทายสองเถื่อ นะครับเป็นผลดี ขนกต่อห้องมันยังคึกนะครับ ไอ้ทายทองทายหยังแล้วก็ มันก็จะกินเขาแสบเพื่อว่าละพี่น้องก็จะคึกนะครับ มีจังบ่มีพยาธิ ขนกขี่เขียวก็กินได้กันครับตัวได้ขี่เขียวป่วยนี่ก็ให้กินเดี๋ยวสิผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งต้นเล่นเข็ดนะครับ ต้นเล่นเข็ดที่เป็นสูตรของพอใช้อันนึงก็เป็นยาทายทองได้ครับผมเห็นอยู่เมื่อวานนี่ ครับนี่คือต้นเล่นเข็ดนะครับที่สูตรพอใช้นะครับนี่เพิ่นเอาในมัน แกะเอาในมันไปให้นกกินนะครับเป็นคล้ายๆเม็ดผักเสี้ยนนั่นแหละครับ ต้นนี้สามารถตากแห้งแล้วก็แช่น้ำให้นกกินได้ครับคือกันกับไม้ดูกใสเลย เป็นยาถ่ายแล้วก็เพิ่นว่าเป็นยาคึกความว่าซั่น นี่ครับต้นเล่นเข็ด ใบเป็นแบบนี้พี่น้อง พบได้ทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะครับนี่ ใบเล่นเข็ดนี่ดอกเป็นแบบนี้ครับ ดอกเรามีฟักนะครับมีฟักแบบนี้ เนินต้นเล่นเขียดได้พี่น้องเด้อนี่เด้อนะครับ เอฟ ซี เป็นความรู้ครับนะครับเอาไป เฮ็ดยานกได้ครับเป็นยาคึกนะครับ ต้นเป็นไม้พุ่มประมาณนี้ครับสิบ่สูงกว่านี้นะ แล้วก็เป็นไม้อายุบ่ยืนครับ จักน้อยก็ อ่าแก่แล้วก็ตายครับ อันนี้ผมมาบ้านรอบหน้าปีใหม่ผมจึงสิมาถอนไปเฮ็ดยาแต่ว่ารอบนี้บ่ทันเอาครับเพราะว่า บ่ได้เอารถมาแล้วก็ สิกลับมื้อแลงนี่พี่น้องอันนี้เลยเอาไว้ก่อนครับ นี่ต้นเล่นเขียดเป็นแบบนี้นะพี่น้อง ต้นเลนเขียดนะครับพี่น้องเบิ่งใน Google ก็ได้ นี่ ดอกครับพี่น้องนี่ นี่ดอกเล่นเขียด นะครับ ดอกก็เฮ็ดยาได้ครับตากแห้งแต่ว่าต้นเอาต้นนี้ครับเอาช่วงนี้ ช่วงลำต้นนะครับพี่น้อง ใส่ในแช่ในน้ำไว้แต่ว่าตากแห้งๆครับแห้งๆครับก็เลยแล้วก็จุ่มน้ำไว้จนกว่าเสียวเสียวออกหมดแล้วครับ ครับดงนี้พี่น้องนี่โคก ไตบ้านนะครับมี มีนกเสียงดีนะครับที่ผมต่อได้นี่แหละนำขบวนต่อได้เตรียมลาสุดอยู่อยู่โซนนี้นะครับ เอาประมาณนี้แหละครับผม เอฟ ซี ท่านใดสนใจดินเอียดนะครับโทรมาได้ครับผมยังมีส่งอยู่นะครับเด้อ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สาม เก้า สี่ สี่ครับตอนนี้พเนียดเถนพอใช้เห็นแล้วหมู่บ้านนี่งามงามพี่น้อง หลังละ หนึ่งพัน บาทนะครับความยาว เก้าสิบห้าเซนติเมตรนะครับน้ำหนักไม่เกินสี่ขีด ค้อนไม้สแกครับพี่น้องอกไม้สักนะครับ อกไม้สักนี่แหละหรือว่าไม้ประดู่นี่นะครับงามงามพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดสนใจหลังละ หนึ่งพัน บาทไม่อ่าหลัง หนึ่งพัน บาทรวมส่งไม่มีเก็บปลายทางนะครับโทรมาได้ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สาม เก้า สี่ สี่มีบริการส่งให้ครับ แต่บ่มีเก็บปลายทางทั้งดินเอียดพร้อมครับพี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ